กินข้าวกันนะคะ ผักบุ้งก็ของสุมาลีปลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ยอดงามมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย โอ้โหอ่อนจริงๆเลยเพื่อนจิ้มเลยนะเนี่ย
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้สุมาลีจะทำน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมในโหลเนี่ย คือน้ำจิ้ม สารพัดปรุงของสุมาลีนะคะ สุมาลีจะทำเก็บไว้ทีหนึ่งเนี่ย สองโหลเนี่ยนะคะ สองโหล สองโหลมอคโคน่าเนี่ยนะคะ ขวดใหญ่เนี่ยนะคะ สุมาลีก็จะเคี่ยวเก็บเอาไว้นะคะ แล้วเวลาสุมาลีจะทำยำตำน้ำพริก สุมาลีก็จะเอา น้ำจิ้มนี่แหละค่ะ ที่สุมาลีเคี่ยวเก็บไว้ในโหลเนี่ย เอามาปรุงเป็นอาหาร อย่างวันนี้สุมาลีตำน้ำพริก ก่อนหน้านี้สุมาลีก็ตำกระเทียมเพิ่มไปสองกีบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอากะปิลงไป จากนั้นสุมาลีก็ตักเนี่ยค่ะ ตักน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ เนี่ยที่สุมาลีเคี่ยวไว้เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในเนี่ยนะคะเนี่ยใส่ลงไปในเนี้ย เมื่อกี้ใส่ลงไปสามช้อนไม่ได้ถ่ายรูปเลยมาถ่ายย้อนหลังให้เพื่อนๆดูว่าเดี๋ยวจะได้ทำต่อเนื่องไปกับ ตอนที่สุมาลีทำน้ำสารพัดปรุงของสุมาลีนะคะเนี่ย แล้วสุมาลีก็เอามาทำยำปลาหมึก ยำวุ้นเส้น ทำส้มตำ ทำน้ำพริกปลาทู ทำเมี่ยงปลาทู ทำสารพัดยำเลย แล้วก็ทำซีฟู้ด ทำสุกี้ ทำอะไรก็ทำได้หมดเลยนะคะ น้ำจิ้มสารพัด ประโยชน์สารพัดนึกของสุมาลีนะคะเนี่ย สุมาลีทำน้ำจิ้มไว้ทีละเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุมาลีจะเอาสูตรมาให้เพื่อนๆดูนะ สุมาลีทำไว้ตั้งหลายเดือนแล้วยังไม่ได้เอามาตัดต่อลงคลิป วันนี้ไม่มีหลานน่าจะได้ลงนะคะเพื่อนๆ วันนี้หลานไม่อยู่น่าจะได้เข้าครัวนะคะ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆเข้าครัวบ้างดีกว่า สุมาลีชวนเพื่อนๆตำน้ำพริกนะคะ ด้วยน้ำสารพัดนึกสารพัดปรุงของสุมาลี ตอนนี้สุมาลีใส่กระเทียมลงไป สองกีบใหญ่ๆนะคะ ในครกนะคะ เดี๋ยวสุมาลีโขลกกระเทียมละเอียดแล้วสุมาลีก็ตามด้วยกะปินะคะ แค่สองอย่างแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงด้วยน้ำปรุงของเรานะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็ตำกระเทียมไปนะคะ สุมาลีมีครกหลายไซส์มากนะคะ ไซส์นี้เป็นเล็ก ไซส์นี้เป็นไซส์เล็กที่สุดเลยนะคะเนี่ย ไซส์เนี่ยค่ะ ครกสุมาลีไซส์นิดเดียว มีตั้งแต่เล็กสุดจนถึงใหญ่สุด ใบเล็กนี้ไว้ตำน้ำพริก เอ่อ หนึ่งถ้วยนะคะ เนี่ย อืม ถ่ายคลิปเอง พอกระเทียม ที่เราโขลกละเอียดแล้วนะคะเราก็ใส่กะปิลงโขลกต่อนะคะ ใส่กะปิลงไปในครกแล้วก็โขลกต่อไป ให้กะปิกับกระเทียมเข้ากันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมสุมาลีก็ตำเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยโอ้ยตำเองขำฮากลิ้งครกก็เล็กเล็กสากก้น โอ้ยฮากลิ้งเลยครกก็เล็กสากก็เล็กเนี่ยสุมาลีถ่ายเอง ตำเอง ตัดเองบรรยายเองเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมในโหลเนี่ยคือน้ำจิ้ม สารพัดปรุงของสุมาลีนะคะ สุมาลีจะทำเก็บไว้ทีหนึ่งเนี่ย สองโหลเนี่ยนะคะ สองโหล สองโหลมอคโคน่าเนี่ยนะคะขวดใหญ่เนี่ยนะคะสุมาลีก็จะเคี่ยวเก็บเอาไว้ นะคะแล้วเวลาสุมาลีจะทำยำตำน้ำพริก สุมาลีก็จะเอา น้ำจิ้มนี่แหละค่ะที่สุมาลีเคี่ยวเก็บไว้ในโหลเนี่ยเอามาปรุงเป็นอาหารอย่างวันนี้สุมาลีตำน้ำพริก ก่อนหน้านี้สุมาลีก็ตำกระเทียมเพิ่มไปสองกีบใหญ่ๆนะคะแล้วก็เอากะปิลงไป จาก เนี่ยค่ะสุมาลีก็จะตักน้ำสารพัดปรุงของสุมาลีเนี่ยนะคะเอามาใส่ลงในนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มมะนาวนิดนึงแล้วก็ มะนาวสุมาลีก็คั้นไว้ หนึ่งขวดเนี่ยนี่ก็เสร็จแล้วน้ำพริกกะปินะคะแต่ตอนนี้สุมาลีว่าน่าจะไม่หวานไม่เปรี้ยวเดี๋ยวสุมาลีจะ ต้องเติมมะนาวอีกเพราะว่า มันมีตัวกะปิเป็นตัว ตัวเพิ่มเนื้อลงไปเพราะฉะนั้นน้ำพริกเรา จะต้องเพิ่มมะนาวอีกนิดนึง ก็จะรับประทานได้เลยค่ะนี่นะคะเพื่อนๆปลาทูเข่งละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะส่งถึงหน้าบ้านนะคะตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ปลาทูสุกไปข้างนึงแล้วนะคะพลิกแล้วนะคะ เหลืองน่ารับประทานมากเลยค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะ สามตัวนี้เกือบกิโลนะคะเนี่ย เชิญเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับกับข้าวพร้อมแล้วนะคะ ชวนเพื่อนๆดูผลงานความอร่อยเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างในถาดนี้นะคะ เพื่อนดูเลยนะคะ
ชะอมกับดอกแคกับผักหวาน ชุบไข่ทอดนะคะปลูกเองนะคะแล้วก็ผักเคลค่ะผักเคลเป็นหน้าเป็นตามากเลยสุมาลี แตงนี้ยังไม่ออกลูกนะคะซื้อค่ะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งก็ของส.สุมาลีเองนะคะ ผักเคลนี่มีหลายชนิดนะคะหนอนชอนใบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ถือว่า ไม่มียา นะคะเนี่ยชวนเพื่อนๆกินข้าวบ้านส.สุมาลีนะคะมาอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย ผักของเราเองเนี่ยค่ะ ยังไม่ทันจะพูดเลยจะใส่ปากแล้ว กินกับน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ ข้าวบ้านสุมาลีกันนะคะเนี่ย ข้าวกับน้ำพริกฝีมือสุมาลีค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะห่ออย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อยมากค่ะเพื่อนๆกินข้าวกันนะคะ ผักบุ้งก็ของสุมาลีปลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ยอดงามมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย โอ้โหอ่อนจริงๆเลยเพื่อนจิ้มเลยนะเนี่ย อือหือ อือหืออือหืออร่อยมาก
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ต้องจากลากันเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ติดตามนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ